ประเทศไทย
คือเรื่องของอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนที่2เนี่ย
นั่งไหน
ก็จะมีกิจกรรมของเด็กๆที่จะทำประมาณสักครึ่งชั่วโมง อาทิเช่น การแสดงที่เกี่ยวกับ พระบาทสมเด็จรัชกาลที่9นะครับแล้วก็ในเนี้ยคือจะมีการแสดงเกี่ยวกับกิจกรรมที่แสดงถึง พ่อตามรอยพ่อนะครับที่คุยกับอาจารย์ แล้วก็อาจารย์เนี่ยทางโรงเรียนได้รับอะไรนะฮะ
ได้รับรางวัล
รางวัล
ดีเยี่ยมระดับภาคกลางค่ะในเรื่องของ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพและหนึ่งผลิตภัณฑ์ของโครงการโรงเรียนดีประจำตำบลค่ะ
ครับ
ไปรับรางวัลมา
แล้ว รางวัลเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีพเรื่องนวดแพทย์แผนไทย
ครับแล้วก็ในวันงานเนี่ยเดี๋ยวทางคณะโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีเด็กๆที่ไปเรียนนวดมาซึ่งมาสร้างรายได้พัฒนาโรงเรียนเนี่ยก็จะมานวดแขกเหรื่อ ส่วนคนที่มาร่วมงานอยากจะนวด10นาที15นาทีจะร่วมบริจาคเงินให้กับโรงเรียนมาเป็นทุนต่อยอดต่อไปก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง ส่วนอาจารย์ทำอะไรบ้างนะครับเชิญฮะ
แปลงขยะเป็นสินทรัพย์ค่ะ ก็จะทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ
นี่
เอาแยกขยะพวกใบไม้นะมาทำเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็เอาปุ๋ยหมักนั้นมาปลูกพืช แล้วก็ประกอบอาหารกลางวันค่ะ ให้เด็กสามารถที่จะ สร้างรายได้จากการขายผักค่ะ
ครับ อันนี้แล้วก็ผมเองก็จะขยายเรื่องของแปลงผักการปลูกเห็ดเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของไก่เนี่ยมันกลัวเรื่องของเชื้อโรคอะไรต่างๆที่จะมาติดเด็กนะครับส่วนเรื่องปลาก็ไม่แนะนำเลยผมไม่แนะนำเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องน้ำกลัวเด็กที่จะไปตกบ่อตกอะไรนะฮะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพวกแปลงผักซึ่งมีอยู่หลายจุดที่ทำนะฮะแล้วก็มีแปลงสินทรัพย์จากขยะ มาทำเป็นโครงการเศรษฐกิจเพื่อให้เด็กๆเอาไปขายแล้วมาต่อยอด ส่วนจักรยาน ผมจะขอแบ่งมอบเป็น3โรงเรียนที่ได้คุยกัน คือ1ที่โรงเรียนนี้โรงเรียนบ้านหลุมหิน แล้วก็โรงเรียนบ้านวังลัก นะครับแล้วก็โรงเรียนห้วย บ้านห้วยด้วนนะครับซึ่งผมจะเดี๋ยวจะขอจำนวนเด็กนะครับแต่ละพื้นที่อาจจะให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนใหญ่มากหน่อย นะครับแล้วก็อีก2โรงเรียนก็มารับมอบร่วมกันในวันงานพร้อมมาร่วมต้อนรับคณะที่มาดูงาน ส่วนกิจกรรมเนี่ยก็แบ่งหน้าที่กันไปนะครับก็คือ ในส่วนของคณะที่มาถึงเนี่ยโรงเรียนเขาก็จะมีคณะกองยาวรอต้อนรับคณะ เชิญเข้าสู่ห้องประชุมนะครับก็คือผู้นำท้องถิ่นก็จะกล่าวต้อนรับคณะ เลขา นะครับแล้วก็ทางโรงเรียนก็จะมาพูดถึงโรงเรียนมีจุดอะไรบ้างนักเรียนกี่คนแล้วก็โรงเรียนเนี่ยทำอะไรขึ้นมาอย่างที่แนะนำเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็เชิญท่าน ประธานกล่าวเปิดงาน พอประธานกล่าวเปิดงานปุ๊บโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมที่ทำการแสดง ผมก็จะมีนักร้องบ้างเป็นบางส่วนนะฮะมาทำเหมือนกับกิจกรรมวันเด็กมอบของรางวัลกันไปนะครับในกิจกรรมที่จะทำนะฮะที่ได้คุยกัน แล้วก็มีประกาศใบประกาศทีนี้เรียนพี่แอดว่าใบประกาศเนี่ยอยากจะมีลายเซ็นท่านเลขาด้วยจะสะดวกไหมครับ เพราะว่าหลายคนเขาอยากจะได้แบบนั้น ครับ
อันนี้ <coughs> มันมีจำนวนเยอะไหม
ก็คือผมจะให้ตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปถึงรับ 1,000 บาทจะที่เช่นจักรยาน1คัน2คันหรือบริจาคเป็นสิ่งของขึ้นมาที่มีมูลค่า 1,000 บาทขึ้นไปเราถึงจะให้รับผมจะสรุปได้ก็คือประมาณวันที่ 25 26 เนี่ยสรุปได้จบละ ก็จะให้ทางโรงเรียนเนี่ยท่านทำเป็นใบประกาศกันขึ้นมา แล้วก็ชื่อก็ที่เหลือก็เดี๋ยวผมจะ ให้ท่านเลขาท่านเซ็นหรือว่าใช้ตาปั๊มก็ได้
อืม ส่วนใหญ่ก็จะใช้
ก็เลยส่งให้ท่านเซ็นใช่ไหมฮะแล้วก็วันงานก็มารับมอบกันไป แล้วก็ท่านก็จะมาเปิดป้ายคุมศูนย์การเรียนรู้ตรงห้องสมุด แล้วก็มาดูแปลงผัก นะครับศูนย์แปลงขยะนะครับแล้วก็เด็กๆที่เขาทำกิจกรรมเรื่องนวดอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือเบื้องต้น ที่ได้คุยกันไว้ตรงนี้ก็รอทางพี่แอด พูดโดยรวมทั่วไปว่าจะมีอะไรเสริมแล้วก็กิจกรรมเนี้ยทางสื่อมวลชนทั้งจังหวัดเนี่ย เขาจะทำสปอร์ตเชิญชวนคนมาร่วมงานหมายความว่าอย่างที่ปุ้ยแนะนำเนี่ย มีอาหารจากผู้ใหญ่แล้วเป็นข้าวหม้อแกงหม้อกันมาใช่ไหม แต่คนอื่นที่เป็นนักธุรกิจเขาอยากจะมาเปิดโรงทานเช่นไอศครีมก๋วยเตี๋ยวอันนี้ฟรีหมดนะฮะฟรีหมดที่มาแจกในงานเด็กๆก็สามารถร่วมกินประชาวบ้านก็ร่วมกินโดยเราจะไม่ใช้งบประมาณในส่วนที่เราได้รับบริจาคมา ใช้ อันนี้คือร่วมสร้างกุศลแต่งบประมาณที่ได้เราก็ใช้พวกแปลงผัก จักรยานอุปกรณ์การเรียนแล้วผมจะเอาไปซื้อไอ้เครื่องสูบลม แล้วก็พวกอุปกรณ์พวก ไขควงอะไรที่มันจะมาใช้ซ่อมแซมกับจักรยานเด็ก แล้วผมก็ยังคุยกับผู้ใหญ่กำนันที่นี่ว่าผมจะขอติดตามการประเมินผล ถ้าประเมินผลแล้วผลที่ออกมาดี ครั้งหน้า บอกว่าอยากจะได้อะไรที่ผมพอจะช่วยได้นะฮะอาทิเช่น ที่กักเก็บน้ำนะครับหรืออะไรที่มันจะต่อยอดให้กับเด็กๆได้ผมก็จะรวมกลุ่มของพวกผมที่ อยากจะร่วมทำบุญมา 10,000 20,000 30,000ก็มาต่อยอดทำได้แต่โครงการนี้จะต้องผ่านก่อนนะ ไม่ใช่ทำแล้วสูญหาย อย่างที่ผมคุยกับท่านผอ.เนี่ยท่านผอ.บอกว่าอยากจะให้พวกเราต่อยอดกันไปได้ถึงบอกทุกคนว่าเราร่วมแรงร่วมใจเพราะทุกคนอยู่ที่นี่ความเจริญอยู่ที่นี่มันดีของพวกพี่ทุกคน ผมมาด้วยบุญน้องๆมาด้วยบุญแม่มาจากนครปฐมเนี่ยก็ บุญทั้งนั้นเลยช่วยกันก็ตัวเองก็บริจาคแล้วก็ไปเชิญเพื่อนมาบริจาคจักรยานก็ช่วยกันแบบนี้นะครับโอเคเบื้องต้นตามนี้นะฮะ
มันก็มีเรื่องของลำดับพิธีในวันนั้น
ใช่ ลำดับพิธีฮะ
อันนี้ เวที
เวทีเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะพาพี่แอดเดินดูก่อนรอบๆบริเวณแล้วเดี๋ยวกลับมานั่งคุยตรงนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อจะให้ดูพื้นที่ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง เพื่อให้คณะมาแล้วเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ
ตรงไหนบอก
นะครับแล้วผมอยากจะทำผมอาจจะมีขบวน chopper มาด้วยนะเขากำลังคุยกันอยู่ว่าเขาจะมากันได้เท่าไหร่นะครับก็จะมีพวกแก๊ง บูธเป็นต่อพวกดารานะฮะที่เขาเล่นหนังช่อง 7อ่ะเป็น
เอกชัยป่ะฮะ
พวกกัน
ของเอกชัยป่ะฮะ
ไม่ใช่ของพวกกัน
ของไอ้แก๊งของ
ครับแล้วก็มี น้องๆเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับผู้พันเบิร์ดก็ถามว่าผู้พันเบิร์ดมาด้วยไหม มานะฮะโอเคเข้าใจตรงกันแล้วนะฮะถ่ายรูปคนละ10 บาทเอาเงินเข้าโรงเรียนโอเค
ขอคำยืนยันตรงนี้เพราะว่าจะต้องออกสื่อด้วยท่านผอแน่ใจว่าจะเอาเบิร์ดเข้ามาได้ใช่ไหมครับ
เบิร์ดอะจริงๆเขาต้องมาแต่ว่า เราตอนเนี้ยเขาเป็นรองผู้อำนวยการกองแต่คงมา
เพราะว่าต้องทำสื่อฮะเพราะว่าเดี๋ยวสื่อออกไปแล้วเสียหาย
เพราะว่า
ใช่ใช่มันเพราะว่าเวลากระจายข่าวสปอร์ตอะไรออกไปแล้ว
โทรเลย
อืมอืม
บังคับต้องมาเพราะว่าเราจะถ่ายรูป10 บาท
ใช่ใช่
บอกเดี๋ยวคุยกับ
นะฮะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นเลยเดี๋ยวเขาจะ
สื่อหน่อยนะ
พูดเล่นพูดเล่น คือเขาก็อยากให้มากันนะเนาะเพราะว่า
ก็คือว่า10 บาทเนี่ยเราเข้าโรงเรียนนะฮะ
เป็นหน้าเป็นตาไป
จะเข้าเรียน
ไม่ตรงนั้นก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งไม่เป็นไร
ถ้าสมมุติจะทำได้
แต่อยากเป็นหน้าเป็นตาเพราะว่าเขาเป็นคนเมืองกาญเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
โอเคเพราะว่า
แต่ว่าจะยืนยันจากผอว่า
บูธอาหารนะช่วยกันเยอะๆนะมันเหลือไม่เป็นไรเหลือก็เด็กๆเขาเอาไปกลับกินบ้านได้เราช่วยกันเป็นกุศลเนาะ ถ้าผมสะดวกจะทำขนมจีนมาให้ด้วยส่วนตัว
เน้นวันที่สองวันที่สองให้ก็วันที่สองไม่ใช่ที่โรงเรียน
รถบัส3 คัน
ดูแปลงผักก่อนหรือยังไง
ก็รวมแล้ว ไม่รู้ทางนี้เชิญใครมาผู้ใหญ่
นายอำเภอเดี๋ยวจะทำหนังสือไปถึงนายอำเภอที่เนี่ยที่พนมทวน แล้วก็ผู้กำกับท้องถิ่น ส่วนคนที่จะกล่าวรายงานได้ก็คืออาจจะเป็นอบต.ใครที่พอพูดกล่าวรายงานได้นะ
ทางนี้คงเรื่องผู้ใหญ่ไม่เท่าไหร่หรอกพี่ตอนนี้
นายกอบต.มาได้มากล่าวต้อนรับ
ท่านเลขาท่านรองเลขา
นะ
ในฐานะผู้ใหญ่ครับ
ก็มีท่าน
ประมาณ
พลตรี ประมาณ 4-5 คนเนี่ยที่นั่งตรงนี้ได้แต่ว่า
มาก็ที่เหลือได้
นั่งอยู่
ครับ
ก็จะมีพวกสื่อ
ครับ
อาจจะมีไม่รู้ว่ากระทรวงอย่างคราวนั้นกระทรวงคมนาคมเขาก็ระดับผู้ว่าการกอง
เพราะงั้นตั้งเพื่อไว้สัก10 ตัวดีกว่าไหมครับพี่
สัก 20
20โซฟาสัก20นะครับ
โซฟาข้างหน้า10นั่งให้ได้10แล้วก็
เก้าอี้ข้างหลังอีก อ๋อได้ก็คุยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มี
คือพระบรมสารีริลักษณ์คือจริงๆแล้ว
หรือว่าสาม
สามพระองค์เลย ในหลวงแล้วก็พระราชินีอยู่คู่กันแล้วก็ รัชกาลที่10ต่ำลงมาตรงกลางนิดหนึ่ง ส่วนพิธีการ ท่านนายกอบตมากล่าวได้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมจะได้เขียนเป็นพิธีการมาเลยว่าพอคณะมาถึงแล้วเนี่ย นะครับกล่าวต้อนรับ แล้วก็เรียนเชิญท่านเลขาท่านมาเปิดงาน ตรงนี้
เดี๋ยวคุณตั้มถ้านายอำเภอมาน่าจะให้เป็นท่านนายอำเภอนะ
ก็เอาตามที่สะดวกเลยฮะ คือต้องเป็นผู้นำท้องถิ่นนะ
ว่า
พิธีกร ภาคประจำเมื่อกี้ที่ผู้หญิงเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ครับที่จะมากล่าวให้คนมารับเกียรติบัตรแต่ผมเนี่ยจะคอยดูแลตลอดงาน นะครับ แล้วก็กิจกรรมเนี่ย อาจจะมีเด็กเขาจะเปิดโรงนวดก็แขกเหรื่อที่เดินทางไกลๆเนี่ยก็ให้มันเพียงพอนะครับใครอยากจะช่วยเด็กๆยังไงก็ว่าไป อาจารย์ทราบใช่ไหมฮะ เรื่องนวด โอเค ส่วนพี่แอดมีเพิ่มเติมอะไรไหมฮะ
ก็แล้วจะมอบที่นี่เลยใช่ไหม
มอบที่นี่เลยฮะเกียรติบัตร
จักรยานเกียรติบัตรอะไร
ใช่ฮะหรือจักรยานเรียง เลย
แล้วก็
ครับ รับมอบเป็นจุดก็คือเดี๋ยวชุด
อาจจะเป็นชุดเดียวแต่ว่าเปลี่ยนคนรับเท่านั้นเอง
ครับ ครับแล้วเดี๋ยวไปแบ่งกัน
ทางคนบริจาคก็ไปยืนด้วยกับ
ครับ
ทางประธานไปยืนข้างหลัง
ครับ ครับ
อาจจะตั้งเต็มขึ้นมาตั้งเต็มที่หลังก็ได้
ครับ
20-30 คันแล้วก็มาทำทีมอบ3โรงเรียนนะ
3โรงเรียน
แล้วพวกอุปกรณ์
ก็อุปกรณ์เดี๋ยวเราก็คงจะทำมาตั้งรวมๆกันเลยฮะแล้วก็มารับมอบถ่ายรูปด้วยกันเลย สมบัติเป็นจุดเริ่มที่พาผมมาที่นี่เพราะฉะนั้นคุณจะทำให้ผม
รู้ว่านั้นเก็บหมดแล้วเนี่ย
หน้าไม่ได้ต้องสำเร็จ
ถึงว่านั้นเก็บหมดแล้วมั้ง
นี่คือผักนะผัก
ครับ
ต้องปลูกอีกรุ่นหนึ่ง
ก็มีหมดตรงโน้นอีก
แล้วก็ปลูกมะนาวด้วย มะนาวล้อมรอบ
ผักเพิ่มอีก
แล้วตรงไหนเป็นโรงเห็ด
โรงเห็ดอยู่ฝั่งโน้นนะ ไปเดี๋ยวเดินไปก็ได้ครับ น่าจะอ้อมไปทางนู้นอ่ะ
เดี๋ยวไปดู
เข้าไปทางสบายๆ
ได้โรงเห็ด
จากตรงนี้ไปก็จะ
ก็ถือว่าอันนี้เป็น ศูนย์การเรียนรู้ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ครับ
มหาราชของแผ่นดินวันที่นี้จากเครือข่าย
ท่าน เดี๋ยวพี่จะต้องจดรายละเอียดลงไปเลยนะ
เดี๋ยวผมโทร
แล้วก็ดึงจากตรงนี้จะดูไอ้นั่นไหมคะ
เครือข่ายสีขาวเพื่อความมั่นคง
คือตอนถ้าเกิดวันเปิดก็จะต้องทำเอาดูว่าเอาอะไรออกให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็จะต้องปลูกข้างหน้านิดนึงหรือว่าตามสภาพนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะแต่ว่าเพียงแต่ตรงที่มัน มันแตกมันอะไรก็อาจจะมีต้นไม้มีอะไรมาประดับ
เดี๋ยวก็ต้องถ่ายรูปให้เห็นเข้าไป
ต้องให้เห็น
พวกนี้ก็ต้องเอาออกพวกสนามเล็กๆ
สรุปแล้วเราเอาเป็นป้ายไวนิลเอาผ้าแพรคลุมนะเปิด หรือว่าจะทำเป็นป้ายถาวร
ข้างในนั่นเลย
ทับตัวหนังสือนะ
ได้ไหมคะ
ข้างใน ภาพเด็ก
ภาพเด็กข้างในนะฮะ
อยู่ที่โรงเรียน บ้าน หลุมหิน ที่อำเภอ พนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี มา ประสานงานเตรียมการ ตามโครงการ แบ่งปันน้ำใจ นี่
ก็เวลาไปเช็คของร้านค้าเขาก็ลงโน้ต
เข้าใจเรา
ลูกน้องแล้วลูกน้อง
เจอกันได้ที่ไหนเราใช่ไหม
หน้าตาไม่ค่อยดี
ระวังนะระวังกล้อง
ท่านไม่ค่อยได้ สวัสดีครับ
ครับ
ผมจากกาญจนบุรีครับ เครือข่ายสื่อสีขาวสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ มาที่โรงเรียนบ้านหลุมหิน พร้อมทั้ง คนรูปหล่อที่หน้าใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ยนะฮะ เขามาจากนครปฐมครับเรามาที่บ้านหลุมหินอำเภอพนมทวนตำบลหนองโลงจังหวัดกาญจนบุรีครับเพื่อจะทำกิจกรรมเรื่องราวของ กิจกรรมที่จะมอบจักรยานแล้วก็มอบเครื่องอุปโภคบริโภค แล้วก็ส่งเสริมสิ่งดีๆให้กับเด็กๆและคนที่บ้านหลุมหินนี่ครับ
ครับดีครับ
วันนี้วันที่15
วันอาทิตย์
ครับเดือน มกราคมพุทธศักราช2560
แล้ว
แล้วเรากิจกรรมที่จะมาเริ่มทำกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็วันที่2เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2560 ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักนะจ๊ะที่บอกให้ บ๊ายบาย
เป็นเรื่องของคนหน้าตาดีฮะ ก็เป็นทีมงานของชาววิทยุของเรานะครับนะ สื่อ วิทยุกระจายเสียงไทยนะครับนะวันนี้ ประธานชมรมไม่ว่างมา ให้พวกเรามากัน นี่คุณสมบัติ เจ้าพ่อกาญจนบุรี
สวัสดีครับ
แนะนำตัวที่ Facebook ด้วย
ครับผมตั้มนะครับวันนี้ มากับคณะ ผู้มีจิตอาสานะครับแล้วก็เครือข่ายสีขาวเพื่อความมั่นคงวันนี้ นาวาเอกพรหมเมธนะครับผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์สำนักเลขา ปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านมาดูพื้นที่ที่เราจะมาเปิดกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ เชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกันบริจาคนะครับอุปกรณ์การเรียนนะครับจักรยานนะครับของที่จะมอบให้กับน้องๆนำไปต่อยอดเพื่อพัฒนานะครับให้กับเด็กๆมีความรู้นะครับแล้วก็มีความมั่นคงสมกับที่เราเป็นเครือข่ายวิทยุสีขาวเพื่อความมั่นคงนะครับฝากเรียนเชิญตรงนี้พร้อมๆกันวันที่2นะครับ2 กุมภาพันธ์ตั้งแต่ 9 โมงแล้วก็ใครที่เป็นนักร้องนะฮะหรือว่าใครที่พอจะมาร่วมกิจกรรมกันได้มากันเยอะๆก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราเองครับ
ครับ
ครับเป็นกุศลครับเป็นกุศล
ผมก็จะได้ขอโอกาสขึ้นเวทีร้องเพลงกับเสี่ยตั้มซะหน่อย
ได้เลยฮะ ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์นะฮะ
ข้าวทั้งไร่ยังไม่มี
ท่านผอ. เป็นไฮไลท์เลยนะวันงานตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์เลยนะ
ทำนากับไร่มันเท่านั้น
เพราะว่าเรามีไอโครงการขยะอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแปลงผักแล้วก็มีศูนย์เรียนรู้ซึ่งมันมีป้ายเดิมอยู่แล้ว
บางปีข้าวไม่น่าจะเลย แรง
ตำบลหนองโรง
ก็มีคนบ้านเราเนาะ
แต่ว่านักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยในเขตทางนี้ก็จะมาเรียนที่นี่เกือบหมดแล้วครับ
ท่าน วันชนะสวัสดี ผู้พันทหารหรือว่าอะไรที่จะมา
บริเนี่ยมอต้นที่เนี่ยครับ
ตรงเนี้ยมี
ร่วม เอา
เขาแก้วด้วย
เดี๋ยวเดือนหน้าเริ่มเดือนหน้า
ผัก 3โรงเรียนส่งตัวแทนมารับมอบพร้อมกับเด็กๆเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมก็จะมาถ่ายรูปร่วมกับคณะ นะครับเสร็จในหอประชุมเรียบร้อยเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะกล่าวเชิญท่านเลขาพร้อมคณะนะครับได้เยี่ยมชมโรงเรียน นะครับแล้วก็เปิดศูนย์การเรียนรู้
จะ
จากผ้าแพร
อาจารย์ก็จบ
ทีนี้ใครที่จะร่วมคณะนะครับจะเอารถไปแนะนำขอให้รวมกันเป็นคันๆไปนะครับอย่าไปคนละคันละคันละคันมันจะดู
เป็นคันเดียวดีกว่าได้คันเดียวคันเดียว
เยอะไป อย่างจอยกับหมิวเนี่ยทีมงานของจอยเขาเนี่ยเขาจะเหมารถตู้นะครับ เหมารถตู้กันไปเพื่อจะร่วมคณะเพื่อไม่ให้มันเป็นที่เอิกเกริกไปนะครับ ส่วนผมก็จะฝากพี่แอดก็คือใครที่จะเดินทางกับผมจริงๆที่ช่วยงานนะจะไปกับคณะแจ้งที่พักให้ผมเลยว่ากี่คนแจ้งในไลน์กลุ่ม พี่แอดจะได้ทราบว่าพวกเราจะดูแลที่พักให้พวกเราได้ยังไงแค่นั้นเอง ส่วนการเดินทางก็ปล่อยให้สื่อทางอื่นเข้าไป พวกเราจะค้างแค่คืน3 เบ็ด
หลังจากที่เราประชุมกันด้วยความ ขมีขมัน <laughs> เพราะว่าเป็นงานใหญ่